เงินรางวัลจากการทุ่มเทและความพยายาม รางวัลจากทางผู้จัดที่ผมมีข้อมูลมานำเสนอดังนี้ครับ โดยที่ในแมตช์ของการแข่งขันในรอบแรก ทีมที่ชนะจะได้รับ 9,000 เหรียญ คิดเป็นเงินไทยที่ 282,420 บาท สำหรับทีมที่แพ้จะได้รับ 4,000 เหรียญ คิดเป็นเงินไทยที่ 125,520 บาท หากคิดง่ายๆก็คือ ทีมที่แพ้ 15 เกมรวด จะได้รับทั้งหมด 60,000 เหรียญ คิดเป็นเงินไทยที่ 1,860,000 บาท